ไปที่สายของนักลงทุนนะคะ ช่วงนี้เราจะเปิดสายโทรเข้ามาเลยค่ะ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม หนึ่งถึงสามนะคะ ไปที่สายแรกคุณพัชชาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ จะขอถามเกี่ยวกับหุ้น เอส พี จี ซี นะคะ
เอส พี จี ซี นะคะ
เป็นหุ้นพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
คือเราอยากจะลงทุนยาวเผื่อไว้กินปันผลต่อไปนะคะ เราสมควรจะซื้อราคาเท่าไหร่
ค่ะ
แล้ว
อืม
ตอนนี้ควรจะลงได้หรือยัง
ค่ะ ตัวเดียวนะคะ
ค่ะ ตัวเดียวค่ะ
ถือยาวนี่ยาวขนาดไหนคะ คือยาวรับปันผล
โอ้เป็น เป็นปีสองปีสามปีได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ฟังทางทีวีนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณธวัชชัยเชิญค่ะ
อืมถือเพื่อรับเงินปันผลเหรอฮะ
ต้องไปดูว่าเงินปันผลดีด้วยไหม
อืม <laughs> เดี๋ยวนะผมไม่แน่ใจเรามีเก็บ
ค่ะ
เอ่อตัวของ เอ่อเขาเรียกว่าข้อมูลตัวนี้ไว้อย่างไรบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้เวลาเปิดนิดนึงนะ
ได้ค่ะ
นะเพราะว่าอืม เอส พี ซี จี อืมเรื่องเรื่องเงินปันผลผมผมไม่แน่ใจนะจำจำไม่ค่อยได้ น่าจะยัง อืมสักพักหนึ่งเดี๋ยวลองเปิดดูว่าเรามีเก็บข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเขาไว้ไหม
ค่ะ แต่ว่าตัวนี้ดูเชิงเทคนิคเป็นยังไงคะ
ยัง sideway down อยู่ค่อยๆลงนะยัง sideway down มากกว่าผมผมเข้าใจว่าท่านนักลงทุนท่านนี้อาจจะยังน่าน่าจะมีหุ้นตัวนี้อยู่นะครับน่าจะมีหุ้นตัวนี้อยู่
น่าจะมีแล้วราคาเพิ่มขึ้น เลยมองโอกาสในการซื้อเพิ่มหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าดูแล้วแนวโน้มเชิงเทคนิคนะคะ ทางคุณธวัชชัยบอกว่าน่าจะไซด์ดาว
ของของเราไม่มีข้อมูลตัวนี้ไว้นะฮะเราไม่ได้เก็บข้อมูลตัวนี้ไว้คือคือตอนนี้คือคือการการแกว่งตัวของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะการแกว่งตัวที่ปรับตัวลดลงมานะครับเขาขึ้นขึ้นขึ้นไปเทสตรงช่วงของ
ค่ะ ค่ะ
สิบเจ็ดจุดหก เนี่ย อยู่สา สิบเจ็ดจุดหก สิบเจ็ดจุดห้า สิบเจ็ดจุดสาม อยู่สามครั้งละแล้วก็ครั้งนี้ก็เทสแล้วก็ปรับตัวลดลงมาแต่ถ้าถ้าดูระดับการถือถือครองหุ้นในระยะที่ที่ถือนานได้ผมก็คิดว่ายังยังยังมีโอกาสที่จะ ถือครองหุ้นตัวนี้อยู่ได้อยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ
นะครับก็คือ คือถ้าถ้าถือครองหุ้นตัวนี้ไว้ไว้นานพอสมควรเนี่ยอาจจะรอ ซื้อเพิ่มดีกว่าเมื่อกรณีเขาปรับตัวลงมาสักช่วงของสิบห้าบาทต้นๆนะครับสิบห้าบาทสามสิบแล้วก็อีกจุดหนึ่งจะเป็น
ค่ะ
สิบสี่จุดแปด ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะสำหรับประเด็นนี้ แล้วก็ คิดว่าในช่วงช่วงจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเขาจะค่อยๆซึมทีละนิดมากกว่านะยังยังไม่ได้มีเป็นทิศทางที่ขาขึ้นยังไม่เห็นสายตรงนั้นนะ นะครับ
ค่ะ อ่า เดี๋ยวไปที่สายของคุณจเด็ดต่อเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ
เชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอถามคุณสองตัวครับคือไม่รีบไม่รีบร้อนนะครับ
ค่ะ
จะขอถามตัว ซี พี เอฟ กับตัว เอ จี อี นะครับ ว่าเออจะค่อยๆรับเนี่ยควรจะรับประมาณที่เท่าไหร่
ค่ะ
แล้วก็ขอราคาแฟร์ทั้งสองตัวด้วยครับ ว่าปัจจุบันเนี้ยสองตัวเนี้ยให้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
ซี พี เอฟ กับ เอ ซี อี นะคะ
เอ ซี พี เอฟ กับ เอ จี อี ครับ
ไอ จี อี นะคะได้ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
เชิญค่ะ
ซี พี เอฟ ในในระยะสั้นๆมานี่เราเราเรามองรับอยู่ที่ช่วงของสามสิบเอ็ดบาทกับสามสิบบาทนะครับก็ก็ซื้อถือ คิดว่าน่าจะเป็นลักษณะของการเล่นรอบเก็งกำไรกลับขึ้นไป นะครับนะอันนี้อันนี้นี่คือคือคือ concept ที่ที่เรามองตัว ซี พี เอฟ อยู่แล้วก็ติดตามสักนิดหนึ่งว่าราคา ข้าวโพดกับเอ่อที่ที่ที่เหมือนกับว่าเป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหารสัตว์เนี่ย
ค่ะ
ราคารู้สึกว่าตอนเช้าที่ผมติดตามดูราคาเขาเริ่มที่จะทรงตัวกับปรับลงมาบ้าง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นผลดีต่อตัวกลุ่มกลุ่มตัวตัว ซี พี เอฟ ตัวนี้นะครับน่าน่าจะมี rebound กลับขึ้นไปเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยเราก็ยังมองซื้อซื้อซื้อได้นะครับแต่ก็ไม่ได้ซื้อ ซื้อเพื่อที่จะเอ่อเล่น นานนักนะอันนี้ต้องบอกนิดหนึ่งเพราะเราเราเรามองเป็นการเล่นรอบมากกว่า ส่วนในกรณีของ เอ จี อี เนี่ย เอ จี อี อาจจะ เอ่อมองที่ระดับราคาสามบาทถ้วนๆตรงนั้นก็อาจจะตั้งรับซื้อเข้าบางส่วนนะอันนี้นี่นี่เป็นจุดจุดหนึ่งที่ ที่ที่ที่เรามองมองอยู่แล้วก็ นานๆ เอ จี อี จะมาเล่นสักครั้งหนึ่งนะครับเท่าที่ดูจากตรงนี้ไปตั้งแต่เขาหล่นราคาสี่บาทห้าสิบสตางค์ลงมา จากผลประกอบการของเขาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเองอยู่ระหว่างการ ปรับ fair value อยู่นะครับสำหรับตัว เอ จี อี นะครับแต่ก็ไม่ ไม่คือคือตอนนี้เราจะไม่แนะนำ เอ จี อี ในเชิงพื้นฐานเราจะแนะนำในเชิงของเทคนิคอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ เชิงเทคนิคมีโอกาสหลุดสามบาทไหมคะ
ยังยังไม่เห็นสายสัญญาณตรงนั้นแต่ก็สามบาทน่าจะมี rebound หนึ่งครั้งนะ เพราะว่าที่ผ่านมาที่สามบาทของเขาเคยเคยลงไป
ค่ะ
test อยู่สองสองสองสามรอบนะแล้วก็มี
ค่ะ
rebound กลับแรงขึ้นมาครั้งหนึ่งนะฮะ
ค่ะ สุดท้ายอยากจะให้แนะนำหุ้นเด่นประจำวันด้วยค่ะ
หุ้นเด่นประจำวันจริงๆแล้วในในในระยะสั้นๆวันนี้เองเนี่ยผมผมคิดว่าการ การถือครองหุ้นจะมีความเสี่ยงอยู่วันเสาร์อาทิตย์นะ
ค่ะ
นะครับต้องต้องยอมรับประเด็นตรงนั้นก่อนและอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะให้ติดตามเรื่องการ การนัดชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรนะครับเขาเขาก็มี แนวโน้มการเคลื่อนไหว อยู่เหมือนกันนะนี่นี่ถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นมา เรามองยังเป็นมองในหุ้นกลุ่มของถ้าสะสมเป็นกลุ่มพลังงานนะ อย่างที่ได้เรียนไปก็คือว่าทยอยซื้อทีทีละช็อตสั้นๆลงมานะครับคือคือไม่ได้ซื้อทีเดียวแล้วก็เต็มแล้วก็ถือครองอย่างนั้นยังไม่ใช่
ค่ะ
นะครับเรามองเรื่องของกลุ่มตัวตัวราคาน้ำมันเนี่ยนะครับน่าจะเป็นจุดที่ต่ำที่สุดผ่านพ้นไปละราคาน้ำมันนะครับเพียงแต่ว่าจะยังถูกกดดันจากเรื่องของภาวะเศรษฐกิจโลกในยุโรปกับอเมริกายังคงเป็นหลักอยู่
ค่ะ
นะฮะเพราะงั้นเองเนี่ยกลุ่มพลังงานเองเนี่ยผมคิดว่าน่าจะทยอยทยอยได้
เด่นสุดตัวไหนคะพลังงาน
เอ่อเด่นที่สุดเองตอนนี้ยังยังไม่ถึงขนาดนั้นนะยังยังไม่ถึงขนาดนั้นเรายังยังเชื่อว่าการไซด์เวย์ของของ
อืม
ราคาเนี่ยในทั้งกลุ่มเนี่ยยังยังยังมีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นไปจนกว่ากลุ่ม จนกว่าเรื่องของ เอ่อผลประกอบการจะออกครบหมดนะครับ อันนี้จะเป็นจะเป็นคือผลประกอบการ
ค่ะ
quarter สอง เนี่ยกดดันเขาแน่นอนนะฮะในเรื่องของราคาใช่ไหมฮะเท่าที่เราตามกันมา เพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมถึงบอกว่าจะมีลักษณะที่ทยอยตั้งรับต่ำลงมาเรื่อยๆได้ นะครับพอผลประกอบการออกมาแล้วเนี่ยมีการ
ค่ะ
forecast ในครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะทรงๆตัวกับบวกขึ้นมากกว่า ก็จะเป็นจังหวะในการเข้าตรงนั้นนะฮะถามว่าเด่นที่สุดตอนนี้ยังตอบได้ไหมผมอยากจะรอดูในเรื่องของ คิว สอง
ค่ะ
ที่เขาจะประกาศออกมาอย่างสผนี่ประกาศออกมาแล้วถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
นะฮะเราก็ต้องรอกันต่อไปแต่สผนี่เองก็อาจจะมีประเด็นกดดันต่อเนื่องไปจนกว่าจะถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่จะมีการประชุมผู้ถือหุ้น ในกรณีการเพิ่มทุน หกสิบร้อยเอ่อ หกร้อยห้าสิบ นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นยังยังยังมีความเสี่ยงอยู่แต่แต่ถ้าดูจากกรณีของถ้าเทียบ scenario แล้ว นะครับ เอ่อโดยโดยใช้เอ่อ debt per equity แล้วก็นโยบายการก่อหนี้ของเขาเนี่ยว่าเขาจะต้องดำรงสัดส่วนหนี้ต่ออะไรอย่างเงี้ยไว้เท่าไหร่แล้วเนี่ยราคาที่เหมาะสมจากโจทย์ที่เขาให้มาทั้งหมดเนี่ยที่ที่ราคาที่จะเกิดขึ้นน่าจะอยู่ตรงนี้เลยฮะ
เท่ากระดานนี้เลยนะคะ
เท่ากระดานนี้เลยครับ
แล้วก็วันนี้บวกขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ
เท่ากระดานนี้แหละฮะผมคิดว่า scenario ที่ดีที่สุดที่เราสร้างขึ้นมาตรงนี้เนี่ยตอนตรงนี้เราเราสร้างเป็นแค่แบบจำลองคร่าวๆเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
คือคือเราไม่ได้สร้างถึงขั้นว่าชัดเจนมากนะเพียงแต่ว่า เรามองว่าเขาเคยมี net debt อยู่ที่เขาจะต้องไม่เกิน ศูนย์จุดห้า เท่า แต่ถ้าเบ็ดเสร็จออกมาแล้วเนี่ย สัดส่วนที่เขาเงินต้องใช้ทั้งหมดเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าถ้าได้ราคาอยู่ในช่วงที่ที่เราคาดการณ์เนี่ย net debt ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม เท่าเท่านั้นเอง
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณธวัชชัยมากเลยนะคะ
อืม ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ